ก็สวัสดีนะคะ CHAMAI Channel นะคะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
วันนี้ก็มาเรื่องเดิมอีกแล้วนะคะ ซ้ำเติมกันไปที่ให้มันเจ็บ ให้มันพอ ล้อเล่นนะคะ กับเรื่องโครงการสินเชื่อ เสริมพลังฐานรากนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะของฉมัยเองก็ผ่านมาประมาณ10วันแล้ว ก็จะ2สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ ยังเงียบอยู่เลยนะคะ คือที่ผ่านมาฉมัยก็ทำไปทั้งหมดประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะ โดยคลิป แรกก็จะเป็นคลิปรีวิวเนาะ คลิปที่2ก็จะเป็นคลิปของคนที่ผ่านนะคะ เอาข้อมูลมาแชร์กัน และคลิปที่3ก็จะเป็นคลิปของคนที่ไม่ผ่านก็เอาข้อมูลมาแชร์กันอีก ซึ่งคลิปไม่ผ่านนี้ก็คือคนถล่มทลายมากเลยว่าแบบ ประสบปัญหาการไม่ผ่านนี่เยอะแยะนะคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่4 ฉมัยก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเขาเอาเงื่อนไขอะไรนะมาตัดสินเรานะคะ ขั้นตอนนะคะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ทำไมถึงช้า และขั้นตอนของการอนุมัติเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะ ฉมัยก็ได้ทำการสอบถามนะไปทางสาขาสาขาหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ตอบมาประมาณนึงให้ฉมัยเข้าใจนะคะ วันนี้ฉมัยก็เลยเอาสรุปมาให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เหตุผลและก็เกณฑ์การตัดสินของธนาคารออมสินที่เจ้าหน้าที่คนนี้เขาอธิบายให้ฉมัยฟังนะคะมาฟังกันนะคะว่าข้อมูลที่เจ้าหน้าที่บอกเราเกณฑ์ในการตัดสินคือยังไงบ้างค่ะ คือตอนนี้ปิดลงทะเบียนแล้วใช่หรือไม่เขาก็บอกว่าใช่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่รู้นะคะว่าจะเปิดลงทะเบียนรอบที่2เมื่อไหร่เขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ ดังนั้นคนที่สอบถามมาว่าจะเปิดลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ ก็เอาเป็นว่าต้องรอทาง เพจออมสินนะคะ แจ้งใหม่ทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกสาขาเขายังไม่ทราบนะคะ ว่าจะเปิดหรือเปล่าหรือจะเปิดเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ ก็คือรอติดตามข่าวทางเพจ ออมสินอย่างเดียวเนาะ แต่ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนไปแล้วสำเร็จนะคะ แล้วได้ข้อความประมาณนี้ พิง ถ้าได้ประมาณนี้เมื่อไหร่อ่ะคุณจะทำยังไงต่อไป อันนี้เรามาทบทวนโปรเซสเนาะว่าเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราไปเช็คแล้ว เราจะทำยังไงต่อไป เขาก็บอก2แนวทางมาให้เรานะคะ อันดับแรกก็อย่างที่ฉมัยเคย รีวิวไปแล้วคราวที่แล้วว่า อันดับแรกเราก็คือเราต้อง รอเจ้าหน้าที่ติดต่อนะคะ ติดต่อในที่นี้เพื่อการจัดคิวนั่นเองค่ะ ที่เขาต้องจัดคิวให้เรา เพราะว่าเขากลัวความเสี่ยงในการที่ ทุกๆคนอไปที่ธนาคารแล้วเขาจะบริการหรือต้อนรับหรือแออัดอะไรก็ตามแต่นะคะทำให้มันไม่ทั่วถึงทำให้มันไม่สามารถที่จะ บริการได้เต็มที่ดังนั้นเขาก็เลยทำการจัดคิวด้วยการโทรมาจองโทรมานัดเรานะคะแจ้งวันที่เราจะ ไปยื่นเอกสารนะคะโดยให้เราจัดเตรียมเอกสาร นะคะให้ครบถ้วนนะคะส่วน ทางเลือกที่2คือใครจะไปที่สาขาเลยก็ได้อันนี้นะคะมันก็จะมี2แบบเหมือนกันก็คือเราจะไปที่สาขาแล้วก็ไปเอาเอกสารมากรอกที่บ้านแล้วก็เตรียมให้พร้อมไปยื่นให้เขาที่สาขาในวันต่อมาก็ได้นะคะหรือเราจะไปยื่นหรือเราจะไปกรอกที่สาขาเลยก็ได้แต่เราต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะคะนั้นเราก็ทำได้ทั้ง2แบบเลยเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหานะคะในเรื่องว่าจะรอนัดมาก่อนหรือเราจะไปที่สาขาหรือว่าเราจะเอาเอกสารมากรอกที่บ้านแต่สุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการไปยื่นเอกสาร การเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็การตรวจเอกสารให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงข้อมูลรายละเอียดนะคะแล้วก็ลายเซ็นนะแต่ถ้าเราสมมุติเรากรอกเอกสารใน ธนาคารเขาก็อาจจะมีการแนะนำที่ดีกว่านะคะก็เขาถึงได้อยากจะจัดนัดคิวให้เราไปนะคะเพื่อที่จะได้รับการบริการที่ดีนะคะแล้วก็คนจะไม่แออัดละออกันไปเนาะ ตอนต่อไปหลังจากที่ยื่นเอกสารครบถ้วนแล้วคือขั้นตอนอะไร เขาก็บอกว่าขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการเช็คเครดิตบูโรค่ะ การเช็คเครดิตบูโรเนี่ยเป็นขั้นต้นของการยื่นสินเชื่อทั่วไปนะคะโดยทางออมสินเขาก็จะให้ทางเครดิตบูโรนั้นเป็นคนประเมินโดยการประเมินเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายเกรดค่ะแต่ที่ธนาคารออมสินจะให้ผ่านนั้นจะอยู่ที่เกรด A B C หรือ D เท่านั้นนะคะเกรดที่ต่ำกว่านี้ก็ถือว่า คนเหล่านั้นไม่ผ่านการประเมินจากเครดิตบูโรดังนั้นออมสินก็จะไม่รับพิจารณาต่อค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะก็จะแจ้งกลับไปยังผู้ที่ไม่ผ่านนะคะ เร็วมากนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเราไม่ผ่านบูโรเนี่ยประมาณไม่กี่วันเนี่ยเขาก็จะแจ้งไปเลยนะคะว่าเราไม่ผ่านเครดิตบูโรดังนั้นถ้าใครที่ได้รับข้อความเร็วๆว่าไม่ผ่านเนี่ยให้สันนิษฐานมาว่ามาจากการประเมินของเครดิตบูโรทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้มาจากออมสินนะคะบูโรเป็นการตัดสินแต่เกณฑ์ที่ออมสินมีคือ A B C D ดังนั้นคนที่ไม่ถึงเกรด D ก็อาจจะโดนปัดตกไปนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากการประเมิน ของเครดิตบูโรออมสินบอก ไม่เกี่ยวอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะคะขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะ เมื่อเราประเมินเครดิตบูโรผ่านแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ผ่านเขาก็อาจจะแจ้งไปแล้วว่าคุณไม่ผ่าน มันก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าเร็วมากไม่กี่วันก็จะแจ้งไปแล้วว่าไม่ผ่านถ้าเครดิตบูโรไม่ผ่านนะสำหรับคนที่ผ่านนะคะ step ต่อไปจะเป็น step ที่ค่อนข้างที่จะ slow life นิดนึงของคนที่รอนานๆก็จะอยู่ใน step นี้ step นี้ของคนที่รอนานๆก็อาจจะหมายความว่าคุณผ่าน step ของเครดิตบูโรแล้ว แต่คุณอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำลังพิจารณาเรื่องรายรับรายจ่ายรายได้ของคุณว่าสมควรที่จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ขั้นตอนนี้นะคะมันจะอยู่ที่การจัดเตรียมเอกสารและส่งไปสำนักงานใหญ่นะคะ ให้สำนักงานใหญ่พิจารณา แต่บางสาขาเจ้าหน้าที่บอกว่าบางสาขาเขาก็จะ พูบดูก่อนว่าคือกรองดูก่อนนะคะว่า คนนี้สมควรจะส่งหรือคนนี้ไม่สมควรจะส่ง หมายความว่าเขาดูรายรับรายจ่ายเบื้องต้น แล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ยังไงส่งไปก็ไม่ผ่านถึงบูโรจะผ่านแต่รายได้เขารายรับรายจ่ายเขามันเกินภาระ มันทำให้เขาคงไม่ผ่านแน่นอน ถึงส่งไปก็เสียเวลารอ บางสาขาเขาก็จะไม่ส่งไป แล้วก็จะประเมินให้ไม่ผ่านเลยนะคะ โดยขั้นตอนนี้ก็จะมีการแจ้งเร็วหรือช้าต่างกัน แต่บางสาขาก็จะส่งไป ให้สำนักงานใหญ่เขาพิจารณาอย่างเดียวเลย คือส่งเอกสารอย่างเดียวกูไม่ตัดสิน ส่งเลยส่งเลยส่งอย่างเดียวนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ในเมื่อทุกที่ส่งไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่แน่นอนค่ะสำนักงานใหญ่ก็จะเป็น เอกสารกอง มาจากทุกสาขา ดังนั้นมันก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่ว่าจะพิจารณาให้เราเร็วหรือช้า ตอนนี้นะคะก็ไม่ได้อยู่ที่สาขาแล้ว แต่การจัดเตรียมเอกสารการส่งไปให้สำนักงานใหญ่สาขาไหนทำได้เร็วกว่าสาขานั้น ก็จะ ทำให้ ได้ทราบผลอนุมัติหรือไม่อนุมัติเร็วขึ้นนะคะ ได้สอบถามเขาเลยว่า มันแต่ละสาขาทำไมไม่ได้มีมาตรฐานเท่ากันว่ากี่วันกี่วัน เพราะว่าบางคนก็รอไม่กี่วันก็ผ่านก็มี บางคนก็คือรอหลายสัปดาห์ไม่ผ่านก็มี เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่อยู่ที่จำนวนคนที่ไม่ยื่นของสาขานั้นๆนะคะ ว่าเยอะหรือน้อยจริงๆ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะคะ แต่บางที ลูกค้าต่อเจ้าหน้าที่มันอัตราส่วนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักในช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนเจ้าหน้าที่ก็ให้ขอความเข้าใจและก็เห็นใจนะคะ อาจจะมองว่าเขาทำโปรเซสเดียว แต่จริงๆเขาทำหลายขั้นตอนกว่าจะอนุมัติเราหรือไม่อนุมัติเรา ดังนั้นเราก็ อาจจะใจเย็นๆกันนิดนึงแล้วก็รอนะคะ ยังไงเราก็ต้องทราบผลอยู่ดีนะคะ แต่จะทราบช้าทราบเร็ว อันนี้ก็แล้วแต่สาขา แล้วแต่จำนวนคน แล้วแต่เจ้าหน้าที่ แล้วแต่สำนักงานใหญ่อีกเช่นเดียวกันค่ะ ทางสำนักงานใหญ่จะเป็นคนพิจารณาและอนุมัติตัดสินนะคะ ว่าใครจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ถ้าสมมุติว่าผ่าน แล้วจะทำยังไงต่อไม่ผ่านเขาจะทำยังไงต่อ เขาก็แจ้งว่าถ้าผ่านก็จะมีการแจ้งโทรแจ้งนะคะ เพื่อมาทำสัญญา แล้วก็ ให้เงินนะคะ ในวันนั้นเราก็จะมีการมาเซ็นสัญญาอีกรอบนึง ก็อย่างที่เคยรีวิวไปนะคะ ว่ามีการเซ็นสัญญาอีกรอบนึง แล้วก็อาจจะมีการทำประกัน รวมถึงได้มีการโอนเงินเข้าไปใน MyMo ของเรานะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่ผ่าน แต่สำหรับคนที่ไม่ผ่านก็จะโทรแจ้งนะคะว่าไม่ผ่านนะคะ อาจจะให้มารับเอกสารคือยังไงก็ต้องรอดูนะคะว่าสามารถที่จะเอาคืนได้หรือเปล่า เพราะบางทีนะคะ เอกสารของเราเรามีค่าใช้จ่ายนะ เราอาจจะเก็บไปยื่นที่อื่นก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ขีดค่าคอมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกความสะดวกใจที่ของคนที่ไม่ผ่านว่าจะขอคืนหรือไม่ขอคืนนะคะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งมาว่าจริงๆนะคะ การอนุมัติเนี่ยก็ รวมขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยื่นเอกสารเนี่ยค่ะ รวมถึง เวลาที่อนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าถ้า ไม่อนุมัติเลยตั้งแต่ต้นก็คือมาจากบูโรนะคะ อันนี้จะใช้เวลาขั้นตอนที่สั้นมากก็ประมาณ 3 วันนะคะ ไม่เกินนี้เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านไปถึงส่งไปถึงสำนักงานใหญ่แล้วใช้เวลาประมาณสัปดาห์หรือ2สัปดาห์อันนี้ก็คือส่งไปสำนักงานใหญ่แล้วโดนปฏิเสธกลับมานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า ผ่านไปน่าจะประมาณ3สัปดาห์นะคะ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีถึงคิวเราแล้วมันครบถ้วนก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะ ผ่านนะคะ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะสำหรับการที่ว่าจะอนุมัติผ่านหรือไม่ผ่านทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่สาขาหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งมาประมาณนี้ บางคนที่ให้ข้อมูลมานะคะ เขาก็บอกว่าเขาไปยื่นมาไม่กี่วัน เขาก็สามารถที่จะผ่านแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาก็ผ่านเกณฑ์แล้วเขาก็ได้เซ็นสัญญาเร็วนะคะ สัปดาห์เดียวก็มีนะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ อย่างที่บอกบางทีเขาอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ A เลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็รีบทำให้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่บางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนที่เหมือนแบบ คิดหนักหรือว่าวิเคราะห์เยอะไปหน่อยก็อาจจะช้า อันนี้เดานะคะ ก็อยากจะแบบ ให้ทางออมสินนะรวดเร็วกว่านี้นะคะ ก็ต้องปรับปรุงและพัฒนามากขึ้นกว่านี้นะคะ สเต็ปที่มันเป็นแบบนี้มันน่าจะลดลงนะคะ ทอนลงให้มันเหลือแบบประมาณเต็มที่2สัปดาห์น่าจะรู้ผลแล้ว หรืออะไรอย่างนี้แจ้งให้เป็นมาตรฐานนะคะ เดียวกัน คนที่ไปยื่นทุกคนนะเขาก็มีการแบบ ต้องการใช้จ่ายทุกคนนะคะ ไม่มีใครที่แบบไม่ร้อนเงิน หรือไม่มีใครที่อยากเป็นหนี้แล้วไม่อยากเป็นหนี้แล้วไปกู้เฉยๆลอยๆกู้เล่นๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ในส่วนของเราที่เรา ไปกู้มาเราก็ใจเย็นๆนะคะ บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะทำงานสุดความสามารถแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มีหลายขั้นตอนนะคะ อันนี้เราก็ต้องมองในมุมของเขาด้วยนะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่คนไหนที่แบบบริการไม่ดีพูดจาไม่ดีหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ยินดีต้อนรับเรานะคะ เราก็สามารถคอมเพลนไปได้นะทางเพจออมสินหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปหัวร้อนหรืออะไรตอบโต้กันไปกันมานะคะ ในเมื่อเราเป็นลูกค้านะคะ แล้วเราก็เป็นประชาชนแล้วก็นี่ก็เป็นธนาคารของประชาชนเนาะยังไงก็ช่วยๆกันนะคะ แชร์ข้อมูลหาข้อมูลช่วยเหลือกันดีกว่านะ ยังไงคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะสำหรับคลิป เสริมพลังฐานรากนะคะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมาทำในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ปิ๊กก็ยังลุ้นอยู่เลยว่า มันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เหมือนกับทุกๆคนนะ เราก็ ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผ่านยังไง แล้วถ้าทำคลิปได้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่ผ่านก็เดี๋ยวจะแจ้งในเม้นต์นะคะว่าไม่ผ่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ จะรู้ว่าผ่านไม่ผ่านกี่วันนะคะวันนี้ก็ประมาณ10วันแล้วเนาะของฉมัยนะคะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะคะรอมากี่วันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อัปเดตเรื่องราวผ่านมาได้เลย รับรองว่าอ่านทุกคลิปแน่นอนนะคะ แต่ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเนาะเราก็ไม่อยากให้ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรงนะคะอาจสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามใต้คลิปได้ถ้าหาข้อมูลได้ ก็จะหาข้อมูลมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็ เมนไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบมาฝากทุกๆคนสำหรับเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้กันนะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็เมนไว้ค่ะสำหรับวันนี้CHAMAI Channel ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย